รางวัลประเภท ภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม คุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์จากขุนพันธ์สามค่ะ
ยินดีด้วยครับกับพี่เสือดำฮะนี่ จากขุนพันธ์สามครับยินดีด้วยมากๆ คุณโตโน่ภาคินครับ เรียนเชิญคุณเอียนได้มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับคุณโตโน่กับรางวัลนี้ครับสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม จากขุนพันธ์สามนะฮะหลายๆท่านชื่นชอบมามากๆเลย เป็นหนึ่งภาพยนตร์ดีงามมากๆครับเชิญคุณโตโน่ได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยกับรางวัลนี้ฮะ
สวัสดีนะครับ ได้เห็นเพื่อนๆที่มีชื่อ เข้าชิงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแค่แค่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ก็เป็นเกียรติมากแล้วครับ ผมขอบคุณ ทีมงานเบื้องหน้า นักแสดงทุกๆคนไม่ว่าจะรับบทไหนหรือว่า ทีมงานเบื้องหลังทุกคนตากล้องช่างไฟ สวัสดิการ เอ่อเราเหนื่อยกันมากๆเลยครับเราถ่ายท่ามกลางอากาศที่มันร้อนมาก แล้วก็ บทเสือดำก็เป็นบทที่ค่อนข้างจะยาก แล้วก็หนักมากที่สุดบทหนึ่งในชีวิตเลยครับ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความอดทน ความเหนื่อยยากในการที่จะต้องเริ่มทำการบ้านเพื่อจะเป็นพ่อเสือดำ แต่ว่า ข้างนอกด้วยที่เขาก็ยังไม่เคยได้เห็นผมเล่นหนังในแนวแบบนี้ กระแสต่างๆค่อนข้างจะหนัก ต้องขอบคุณสหมงคลที่เชื่อมั่นในตัวผมแล้วก็ขอบคุณบทบทนี้ที่สอนผมเหมือนกัน พี่โขมผู้กำกับบอกว่าให้เสือดำเป็นตัวแทนของดิน ดินเวลาโดนถมน้ำลายใส่ โดนเยี่ยวรถใส่ ดินก็นิ่ง ดินก็อดทน แต่เสือดำเป็นดินที่ต่างออกไป เป็นดินที่ เขาเลือกที่จะเป็นแผ่นดินไหว เลือกที่จะไม่หยุด ดังนั้นผมคิดว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ในนี้ โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปเร็วฮะ บางคนอาจจะต้องเจอกับสิ่งหนักๆในชีวิต คอมเมนต์ คำพูดคำดูถูกของคน อยู่ที่ใจของพวกเราเองนะฮะว่าจะอดทนได้ไหม รักในสิ่งที่ กำลังทำพอไหม เชื่อในความฝันของตัวเองพอไหมที่จะไปเป็นอย่างนั้นให้ได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้อยู่นะครับขอบคุณมากครับ